ที่บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลตำบลแม่เมาะหมู่ที่ เจ็ด บ้านใหม่นาแขม ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผานำกำลังพลจิตอาสาพร้อมด้วยนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลแม่เมาะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สิบสอง หมู่บ้าน ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบสวนสาธารณะ โดยได้เก็บเศษขยะกิ่งไม้พร้อมกวาดใบไม้และตัดแต่งต้นไม้เพื่อทัศนียภาพโดยรอบสะอาดสวยงาม เพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนของประชาชนในพื้นที่ค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน นอกจากจะส่งเสริมให้ทุกคนตระหนักถึงการร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติดูแลพื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้มีจิตอาสาในการทำความดีเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและน่าอยู่ต่อไป